แทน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 
ใช่
เอาละ
มึงไปงานวัดไป
อันนี้นะก็อยู่กับเกม Dead Space นะครับมา chapter ที่1นะครับผม
อือ
หลังจากที่เราได้ทดลอง tutorial ไปแล้วนะจาก part ที่แล้ว
จุดเซอร์
ก็เราจะมาดูเนื้อเรื่องของ หลัก
มาทางนี้มาทางนี้
กันได้แล้วนะครับโอ๊ยทำไมมันแหลกอย่างวะ
ครับ โอเคครับแล้วก็เปิดกันเลย
แป๊บนึงนะจ๊ะ <laughs> เขาเรียกว่าปรับกันหน้าด้าน
มีการ ปรับสดเลย
หน้าปรับกันสดๆ
<laughs>
ปรับเป็น มีเดียมพอ
นี่เป็นการโชว์
โอเคครับ
คอมกากให้เขาเห็นเนี่ย
<laughs> เออโชว์ของกากไอ้เหี้ย ตึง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  มันบอกว่ากูจะไม่เปิดประตูให้ในเมื่อมึงไม่อัดตูดกู
เออ
พอใจยัง
เออพอใจยังพอใจยัง
พอใจยังพอยัง โอเคโอเคเดี๋ยวกูเปิดให้
อ่าฮะ
อุ๊ยเหี้ย
อุ้ย พอแล้วพอแล้วเรากด X X
โอ้ เอ็กตึงตึง
เฮ้ย อะ
เออ
เออ
มันคือพวกพีชีพนี่พีชีพแสดงว่า คงจะว่ายน้ำไม่ไหวแล้วใช่ไหมพีชีพแบบชูชีพอะไรเงี้ย
ไปนอนไปไปนอนไป
<laughs>
เอา
มันแหลกแปลกๆไอ้สัตว์
วิ่ง เฮ้ยเก็บเก็บเราโดนหมดแล้ว
ช่างมันแหลกใครรับไม่ได้มึงก็ออกไป
เออ ยิงแม่ง
เอออะไรไปแล้วข้างหน้าวะนะ
ไหนวะไหนวะไหนวะ
ยิงแม่งให้หมดเลยสัตว์ ตึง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 
อ๋อกด C กด C นี่จะแช่แข็งโอเค
สโลไหมอ่ะ
เออ slow slow เฮ้ยไอ้ระเบิดไอ้ระเบิดไอ้ระเบิดมาแล้ว
ยิงมันตูม
ตบ วิ่ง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  เราไปอย่างรวดเร็วนะฮะเราไม่พูดพร่ำทำเพลง
ช่องทำเพลง พูดพร่ำแล้วมันยังแกทำเพลงอีกโอ้ตาย
ก็กูบอกไม่พูดพร่ำนะ
อ๋อ เอาทำไมกูขึ้นไม่ได้อะโอเค
ผมจะใช้ปืนอันนี้พอ พัดมาเดี๋ยวค่อยเอา
แล้วตรงนี้ทำยังไงเนี่ย
ตอนเจอผีอ่ะเดี๋ยวค่อยพัดมา
คืออะไรวะเนี่ย
อันนี้วะใช่ใช่ใช่
โอเค
มาเร็ว
ไม่เราทำอะไรกดแท็บเหรอ
มานี่ทางนี้โอ้โหไปทางอะไรทางนู้นเนี่ยมานี่
ฮะ ไหนอะ
นี่
ไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีของมีของมีของ
ไหนของอะไร
นี่
เดี๋ยวดูไปหมดแหละ โอเคเปิดเปิด
มาครับ
เปิดเปิด
เดี๋ยวมันสแกนอยู่ โอเคไม่ต้องมีสแกนนะ
มันแหลกอะไรวะเนี่ยโอ้ย
มึงฆ่าผู้หญิง
ไม่ได้เลย
เสียงเดียวนมไม่ใหญ่นะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
รถชน
รถชนชลบุรีไหนนี่อยู่กับชลบุรีเหรอเนี่ย
ทุย
อ่า
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห กระเด็นเป็นขี้ราด
ขี้ลาดไส้เลย โอ๊บมีการอุ๊บซะนะ
อุ๊บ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 
รับอย่างรวดเร็วนะครับ
แหลกอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เน้นโดของเป็นหลัก ดู
สัตว์รับไม่ได้โอ้ยจะตายกูจะตาย
อุ้ยจะตายอุ้ยจะตาย มาเร็วของด้วย
กูจะตายเลยดูดิ
เฮ้ยไหนอยู่ไหนไอ้พวกนั้นอยู่ไหน
กด
เฮ้ยอย่าสู้อย่าสู้อย่าโบกอย่าโบก
อะไรฮิวไว้สัตว์
นี่มานี่มานี่
กูจะตายแล้ว
นี่ มานี่มานี่ก่อนกด Q กด Q กด Q
คิวอ่ะโอเคกูไม่เคยเล่นอ่ะ
เออดูไว้ซะ
มันแหลกงี้วะมันตกเป็นบางช่วงอ่ะ
มันหยิบไม่ได้เว้ย
frame rate มันตกอ่ะ
เหมือนกูเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ในยานอวกาศ
เหรอ
ไม่ใช่ยานอวกาศ
จริงเหรอ
เรามาอยู่กับดาวอะไรก็ไม่รู้
กระทืบแม่ง มีอารมณ์
เฮ้ยนี่ของโดโดโดโอเค
โดยหมดเลยสัตว์
โดโด
อะไรวะเนี่ยโอเคโดไว้ก่อน
โด
โด
รีวิวนี่
โด โดให้หมด ดึง ขึ้นลิฟต์เหรอ
ลิฟต์ตอนนี้ขึ้นลิฟต์เลย กดลิฟต์ครับมา
แทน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 
แดน แดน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 
แทนแทนไอ้เหี้ยวันนอกจัดอะ เฮ้ยแลกแลก
เฮ้ยแรกแรกโอ้โห ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ย
แรกนี่แหลกแหลกคอมกากไม่ให้แหลกเนี่ยหรอก
โอ้ไอ้ห่า frame rate ตกไปบางช่วงเหรอว่าอะไรวะ
ก็มึงต้องไปดูช่วงกับหลินหุ้ย
อ๋อกูดาวน์โหลดเกมไว้อะ
ชิบหาย จบเลย ครับเดี๋ยวเราไปดู cutscene กัน
โอ้ ทำไรครับ ที่ตกเพราะนี่กูโหลดเกมไว้เลยนี่
นี่มึงเห็นมึงลากตอนนี้มึงเห็นภาพใคร
ไอ้ด้านตายห่า
มึงเห็นภาพกูโดนลากอยู่ใช่ไหม
เออ
หรือว่ามึงลาก
ไม่รู้กูเห็นมึงนอนเนี่ยตอนนี้
อ๋อแล้วคุยกันไปนี่ปะ
ไอ้หน้าเกย์ เขาบอกว่าเราจะระดมเกย์ทับ ให้ไปอัดตูด
ข้างล่างมีเกย์เต็มเลยนะ มึงเห็นได้ไหม
เห็นครับ เขาบอกว่า เขาบอกว่าประมาณว่า ถ้ามึง ไม่อัดตูดกูจะระเบิดทับของเกย์ให้หมดเอ้ยทับของผู้หญิงให้หมดให้เหลือแต่เกย์ทั้งโลก
พูดเหมือนมีสาระนะ
มึงจะเอาไหม
ไม่
ไม่
ไม่มีทาง
<laughs> ไม่มีทางมึงอย่ากดเด็ดขาด ทำไม
งั้นมึงดูนี่
งั้นมึงก็อัดตูดกู <laughs> รับรองมาดูพวกกูนี่ไม่ต้องได้สาระกันเลย
มึงดูนี่
งั้นมึงดูฐานทัพของเกย์เอ้ยฐานทัพของผู้หญิงกูจะระเบิดให้หมด
เออ
ไม่ผู้หญิง
ไม่
โอเคครับรังสีผู้หญิงไปหมดแล้วครับอันนี้คือ ที่เป็นแสงนี่คือความแรดของผู้หญิงนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ อุ้ย เสียวว่ะเสียว
แล้วสมมติปัดมือไปปุ๊บแล้วร่วงมาตายไงก็มีค่าเท่ากันใช่ไหม
<laughs> เหมือนกันเลยเหมือนทำเท่นะแต่ว่าที่จริงก็ไม่เท่
เฮ้ยโมกโมก
อุ้ยมก ไม่ใช่ไม่ใช่
โมก ไอ้ทำภาพหลากเลยนะไอ้สัส
เหี้ย เออไม่ใช่ เออ มันได้ฟีลลิ่ง
ฟินเล่ง
ฟีลลิ่ง
โอ้ยปวดหีเอ้ยปวดหัว
<laughs>
อันนี้ก็คือคนที่เหลือจากกองทัพผู้หญิงนะฮะเขาจะมาแก้แค้นผู้ชาย
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บควยเอ้ยเจ็บคอเจ็บคอ
อ๋อเหรอ โอ้ย
โอ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยโอ้
เจอพาสมาคัตเตอร์พาสมาคัตเตอร์อุ้ยกลายพันธุ์กลายพันธุ์
พาดมา พาดมาคัตเตอร์เอามั่งดิเอามั่งพาดมาคัตเตอร์พาดมาพาดมาเหรอ
เฮ้ย
พาดมาคัตเตอร์พาดมาคัตเตอร์
อืม อืม
พาดมาพาดมา
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีก
พาดมา
อุ้ยเอาแล้วเว้ยเอาบวกเหรอ
บวกบวก
อืม
บวกบวก
บวก ไม่
มาอีกเหรอมาอีกเหรอ มาทำไมอายบ้านนาหาแม่น้อง
ส่วนเดินดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยหลบ
ตายยัง
เกือบตายเฮ้ย
อะไรกันนะ
สาบเพิ่มเลือดมาเนี่ย
อะไรกันนักหนาเนี่ย
เพิ่มเลือดอีกที เดี๋ยวนะต้องดูเลือดก่อนว่ามีเท่าไหร่
จืดจืดจืด
ผมยังให้เลือดมากี่อันวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ10
ดูไงดูไง
อัน
โอ้กูมีเยอะเหมือนกันนะไออันที่เป็นแท่งๆใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละคือเลือด
ยังมีเยอะเลยเดี๋ยวก่อน
ไม่ถ้ามีเยอะนี่แสดงว่า นะ
ข้างหน้าจะมีศึกใหญ่รอเราอยู่
แบบ เติมสูงกัน
โอเค
โอเค ไม่ให้เลือดอีกอะ
เฮ้ย ให้เลยอีกแล้วเหรอโอเคเยี่ยม
ต้องสำรวจให้ดีครับบนล่างซ้ายขวา
แล้วก็ตูดด้วย เอา
ไม่ใช่
ไอ้ขี้สะดวกอ่ะ
โอเคแล้วเฮ้ยนี่มานี่มานี่ เก็บ เก็บ
โอเค
โอเค
โดยหมด
เก็บ ไม่มีเฮ้ยเนี่ยไอเนี่ยโลกกูรู้แล้ว
ระยำระยำระยำจะเอาไงวะจะเอาไงวะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
จะเอาไงวะจะเอาไงวะ
เอ้ยอะไรวะนะอันนี้คืออะไรวะนะ
ไปดิไปดิไปดิ
เดี๋ยวดิกูดูของอยู่ อันนี้ก็รู้เหมือนกันเว้ยนานกูว่าละ หลุดไม่ยังไม่ตายอ่ะโหดสัตว์อ่ะ
ก็มัน
แลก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 โอ้ยแลก
เหี้ยเหี้ยเหี้ย เต็มเลย
มาตอนกูแหลกเนี่ย
เต็มเลย เอ้ยต่อยต่อย ต่อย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 
โอ้ยโหย ใจเย็นใจเย็น
กระทืบมากเลยครับ
ใช้พามาคัตเตอร์มั้งดีกว่าพาคัตเตอร์เอ้ยแมวใช้นี่แหละดีเยอะ
โอเคครับ
นี่มา
ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
สำรวจของมันมีของเก็บเยอะ
มีของอะไรให้เก็บบ้างครับ
มีเลือดนะครับเลือดเยอะเลยจริงๆ โอ้ยแม่งให้กูไปไม่ต้องตายเลยมั้งเนี่ย
โอเคครับกูกดอีกสักรอบก็ได้โอเค
มาเลยครับมาเลยครับเร็วรอมาอยู่
โอเคครับ
โอเคเปิด มาขึ้นไปชั้น2กันต่อ
ชั้นสองเหรอ รู้สึกเหมือนลิฟต์มันลงข้างล่าง
<laughs> ชั้น2เอ้ยหรือว่าขั้น ไม่รู้ช่างหัวมัน
How about the trains at Washington Station? We can ride one out.
ตัดกับยิงตรงใช่ไหม
หรอ
ก็ต้องไปใช้แรก
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ไหนขอดูดิ
ไม่รู้
คืออะไรวะเนี่ย ช่างแม่ง
ช่างมันช่างมัน เออเราว่าเสียง
ต้องมีอะไรสักอย่างโผล่มาแน่เลย
ตายห่าตายห่าตายห่า
ใต้แน่ใต้แน่
ไม่ใช่ อันนี้เอ้ยมีของ
ไหนวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคไม่คิดเต็มละไม่ต้องละ
เก็บให้หมดแล้วกูอะ ไปต่อดีครับ
ใจเย็นเนี้ย
แน่ใจเหรอมาทางเนี้ยเออวะ
มีดิส โก้เทคด้วย
อุ้ยมีเสื้อขายด้วยเอาสักตัวไหม
เต็มว่ะ แอมโมคลิป เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ยิงปาก ต่อยมาก
ต่อย
มึ
ไปเถอะไปเถอะ
งยังจะยิ้มมึงยังจะยิ้ม
ไปเถอะ เนี่ยตรงนี้แม่งหืมตรงเนี้ยวิ่งไหมวิ่งไหม
วิ่งเหรอ
วิ่งไหมล่ะ
วิ่งก็ต้องวิ่งแล้วแหละ
มันตามมาเต็มเลยอะ
อุ้ยเหี้ยวิ่งเข้าไปไปไหนต่อวะ วิ่งวิ่งทางนู้นทางนู้นวิ่งวิ่งไปแล้วไปแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
วิ่งวิ่งไปไหนต่อลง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 ไปดิ
ลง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  เหี้ยตกตกตก
ลง โอ้ชิบหายชิบหายลงอย่าสนอย่าสน
ตรงไหนวะทางนี้
รอลิฟต์รอลิฟต์ตรงนี้ตรงนี้ต้องรอลิฟต์อุ้ย โอ้ยโอ้ย
เข้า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 มาเข้ามา
ชิบหายชิบหายชิบหายโดนแดกโดนแดก โดนแดกโดนแดกโดนแดกอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่เข้ามาเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาเร็วๆ
อืม
ปิดปิดปิดโอเค
ไป อืม
เฉียวตูดกันไปเลยทีเดียว
ไม่เป็นไรพยาบาลเยอะ อ๋อตรงนี้ไงตรงนี้
โอเคครับ setting
Station, where the fuck are the trains?
เดี๋ยว
Wait.
เหี้ยแหลกจริงๆว่ะ
Give me a hand. What? What for? This is a train
อะไรวะเนี่ยมันให้เราทำอะไร
Get one of these spare trains working again.
เหรอ
ลาก
The engine.
ไอ้นี่ไอ้พลังงานเนี่ยมาต่อ
พลังงาน
เฮ้อ เรียบร้อย
โอ้โห
นี่คือทางออกใช่ไหม ใช่เว้ย
วันนี้กูไปไหนต่อเนี่ย
ต่อไป มาครับเราได้พลังงานแล้วเราก็ต้องเอา อ๋อเคเนซิสแปลว่าอะไรวะในฮอนมันก็มีอ่ะ
อันนั้นมันเนเมซิส
เคเนซิส คุณ
มึงทำอะไร
ให้เราทำอะไรเลยนะ อ๋อนี่ เอานี่ออกไป
อะไรวะงง ลูกตุ่มบางช่วงรำคาญ
สงขายไหม
เมื่อวานไม่เห็นเป็นเลย
มันอยู่เน็ตมั้ง เป็นมึงเล่นโหลดอะไรวะนะ
กูว่ากูไม่ได้โหลดแล้วนะ ไปเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออ นี่จุย
คืออะไร
ร้อย
รถไฟ
เฮ้ยขึ้น
ขึ้นไง รถไฟจะไปโคราชปะ
หลังนี้หลังนี้ โดดลำปาดอุ้ย
ขึ้นไงเนี่ยขึ้นไง
Train's hooked up and ready to head
รอท้ายขบวน
You can't miss it. It'll be the only thing moving.
มันเราไปไหนเนี่ยไปอวกาศได้ไง
Once you clear the city, be ready for pickup.
นี่เนี่ย โอเค มาครับมาครับ
มาแล้วนะ
มาครับ
Carver,
กดอะไรอ่ะ
tell me anything about Ellie's disappearance.
นี่กดอะไรวะ
กด E เหรอ
Where was she last seen? Is there a chance she's alive?
ไม่รอ
We were at the Keyhole station. She shocked out to some secret coordinates she'd found, and then we lost contact. Man, she's got grit.
อะไรวะ
I imagine she's still alive, and I imagine
ไม่รู้ กูยังงงอยู่
ยิงแม่งเลยสัส
probably pissed as hell we haven't found her yet.
ยังรอก่อน
อะไรเกิดขึ้นโอเคอุ้ยเหี้ย
ไป โอ๊ย
ตกใจ
โอ๊ย
เฮ้ยอะไรวะ
โอ๊ยกลับ ตายกูตาย
ฮิว healing
หิวแล้ว ไปไหนแล้ว ไปเร็วเลยวิ่งเลย
โอเค
Which ship is the Eudora? The bigger one that just flew over your head.
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้
E E E เอาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยแลก
ขึ้นไม่ได้ไอ้ยังขึ้นยังไงเนี่ย เอาขึ้นไม่ได้เว้ย ไอ้สัส
เดี๋ยวเราต้องตั้งจัด
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ยแหลกว่ะสัส
โอเคได้แล้ว โอ้ยแหลกไอ้ แหลกเน็ตมั้งกว่า
แหลกเซิร์ฟมั้ง
เออ
ช่างแม่ง
มันรู้โทรส่งอะ
เมื่อวานไม่เห็นเป็นเลยนี่หว่า แม่งลงไงเนี่ยลงไงอ๋อโอเค
โอ๊ยโอ๊ยอือหือ เร็ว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 
ใจเย็นดิหนูใจเย็น
มา
ไม่ต้องเก็บไปแล้วมึง
โอ้ยหัวขาด
ไปด้วย
หัวขาด
ไปด้วย ไปด้วย
วิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
กูไปด้วย เอาแล้วกลัว
แล้วมึงอะ
แล้วกูล่ะ
เอาแล้วมึงอะ
อ้าว
เอา
ขึ้นไปแล้วไง
ขึ้นตรงไหน
จับตูดไว้
เกือบ
อุ้ย อุ้ย โอ้โห
ไปแล้วไปดาวอังคารแล้ว
ไม่มาเยี่ยมโลกกันบ้างเหรอ
นี่แค่เริ่มต้นนะครับนี่แค่เริ่มต้นนะครับ
เริ่มต้นเนี้ยเข้มข้นมากเลยนะครับผม ระหว่างนี้จะร้องเพลงให้ฟังครับ
ซอส
ขอบคุณที่รักกัน
ไปไปไปขี้ไป
เฮ้ยคุณ
กูไล่มึง ใครอย่าเพิ่ง
Who's that? Boy. Cute kid.
เฮ้ย เขาตายแล้ว เขาตายนานแล้ว
Sorry.
ขอโทษ หมดแล้ว
We're not friends.
ไปทำงานต่อเถอะ
มันพูดถึงเรื่องอะไรมั้ย
Thanks for the rescue.
ไม่เนี่ยมันดูลูกชายไง
อะไรวะ กูงง
ไปนะ
เงือบ
We're almost there. Get your asses to the bridge. You heard the man.
ขอบคุณที่โทรมาหาโอเคครับ
โอเคครับก็ chapter 2กันแล้ววันนี้ขอจบกันเพียงเท่านี้แล้วก่อนแล้วกันครับผมไว้ต่อกันคราวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ